โปรแกรม Word to Flashcard นะครับ เราจะเริ่มโดยการไปดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับที่ thaiware.com นะครับ เมื่อเข้าสู่เว็บไซต์ thaiware.com แล้วเราก็จะพิมพ์คำว่า Word to Flashcard นะครับ เมื่อค้นหาก็จะเจอนะครับตัวโปรแกรม Word to Flashcard นะครับ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วก็จะเข้าสู่หน้าของโปรแกรมนะครับ ซึ่ง Word to Flashcard เนี่ยก็จะเป็นโปรแกรมสร้าง Flashcard สอนอ่านคำศัพท์ง่ายๆเลยนะครับ ต่อไปเราก็จะทำการดาวน์โหลดโดยคลิกที่ปุ่มดาวน์โหลดนะครับ ต้องสังเกตให้ดีนะครับ เนื่องจากว่าใน Thaiware เนี่ยมีปุ่มดาวน์โหลดหลายปุ่ม ซึ่งเป็นปุ่มลวงนะครับ จากนั้นก็สังเกตตัวนี้นะครับ ดาวน์โหลดไฟล์จากลิงก์ด้านล่างนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ แล้วก็คลิกนะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าของ Google Drive นะครับ คลิกที่ปุ่มดาวน์โหลดนะครับ ขนาดโปรแกรมจะประมาณ 76 เมกนะครับ เราคลิกปุ่มดาวน์โหลด anyway นะครับ ก็รอให้เบราว์เซอร์ดาวน์โหลดโปรแกรมครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็คลิก Show in Folder นะครับ เราก็จะเห็นไฟล์ Word to Flashcard นะครับ อยู่ในช่องดาวน์โหลดนะครับ ก็ให้คลิกขวา แล้วก็เลือก Extract All นะครับ เพื่อที่จะขยายไฟล์ก่อนนะครับ เลือกคลิกปุ่ม Extract นะครับ เราก็จะเจอนะครับโฟลเดอร์ Word to Flashcard นะครับ ในนี้จะมีคู่มือนะครับ เป็นไฟล์ PDF อยู่ด้วย แล้วก็ตัวโปรแกรมนะครับ Word to Flashcard ก็จะเป็นไอคอนนะครับ ที่เขียนว่า Word to Flashcard ตัวนี้นะครับ ก็สามารถที่จะดับเบิลคลิกเปิดนะครับ ได้เลย เมื่อเปิดครั้งแรกก็เหมือนเดิมนะครับ ต้องคลิกที่ More แล้วก็คลิก Run Anyway นะครับ ก็จะมีหน้าตาโปรแกรมแบบนี้นะครับ